สบายดี พบกับ LT Vision ธนาคารโลกประเมินเศรษฐกิจลาวปี 64 จะฟื้นตัวในระดับหนึ่ง ครับ มีข่าวรายงานจากธนาคารโลกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการประเมินสถานะเศรษฐกิจของประเทศลาวในปี 2564 ครับ ว่าจะมีการฟื้นตัวในระดับหนึ่งนะครับ หากควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ และที่ผ่านมาครับ ธนาคารโลกประจำสปป.ลาว ได้ชี้แจงบทรายงานว่าในปี 2563 ที่ผ่านมา เศรษฐกิจของลาวก็ได้ลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ทศวรรษครับ เนื่องจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยในปี 2564 นี้ครับ จะสามารถฟื้นตัวได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าสามารถควบคุมได้ดีๆ อย่างปัจจุบันนี้นะครับ โดยเนื้อหาในบทรายงานครับ ยังได้ระบุว่าการหดตัวของเศรษฐกิจของสปป.ลาวในปี 2563 ที่ผ่านมา มีประมาณร้อยละ 0.6 โดยภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดครับ ก็คือการบริการ การท่องเที่ยว ธุรกิจขายส่ง ขายปลีก และภาคการผลิต ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อการเก็บรายรับของรัฐบาลเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทำให้สภาพงบประมาณและการเงินแห่งรัฐตกอยู่ในสภาวะความยากลำบากมากกว่าเดิม ค่าเงินกีบก็ลดลงครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเงินตราต่างประเทศ บวกกับราคาของเสบียงอาหารที่แพงขึ้น ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้มีอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ส่งผลกระทบต่อชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนชาวลาวหลายล้านคนเลยนะครับ และอีกทั้งยังบั่นทอนการแก้ปัญหาความยากจนของประชาชนลาวอีกครับ อย่างไรก็ดีครับ ถ้าหากสปป.ลาวสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศได้เหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ภาคธุรกิจจะสามารถดำเนินการค้าขายกับประเทศคู่ค้าได้ตามปกติ และคาดว่าเศรษฐกิจของประเทศจะสามารถฟื้นตัวได้ตามลำดับเลยนะครับ และคาดว่า GDP ของประเทศจะมีการขยับขึ้นเป็นร้อยละ 4.9 บทรายงานฉบับนี้ครับยังแสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นของภาระหนี้สินต่างประเทศที่เพิ่มขึ้น และคลังสำรองเงินตราต่างประเทศอยู่ในระดับต่ำ ซึ่งอาจจะจำกัดความสามารถของรัฐบาลลาว ในการใช้นโยบายด้านการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาความท้าทายในอนาคต งานที่รัฐบาลควรเร่งแก้ไขครับได้แก่การลดหย่อนปัญหาหนี้สินต่างประเทศให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด ปรับปรุงการเก็บรายรับเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางด้านงบประมาณการเงิน และให้ความช่วยเหลือประชาชนและภาคเอกชนที่ได้รับผลกระทบหนักจากเศรษฐกิจที่ถดถอย ส่งเสริมการพัฒนาแรงงานที่มีฝีมือ ให้แรงงานที่ตกงานและแรงงานเคลื่อนย้ายที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ ก็จะเป็นการช่วยให้เศรษฐกิจของสปป.ลาวเข้มแข็งได้เช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้ากับ LT Vision สบายดี